เอา จัดให้ตามสัญญานะครับ พี่คัน jig ตัวใหม่มันเหนียวแค่ไหน นี่ครับ จัดให้นะจัดให้ อ้าวมา ตัวนี้นะครับเป็นคันตัวใหม่นะครับ จากค่าย ELEKTRA นะครับ เรียกได้ว่าสุดเลยสุดเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมย้ำแล้วนะ ผมย้ำนะ ห้ามไปทำอย่างนี้กับคันอื่นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะ หักเป็นสี่ท่อนนะครับ ดู ดู คันจริงครับ หยิบขึ้นมาจากซองครับ test จริงไม่มี stand-in นะครับ ไม่ใช้นักแสดงแทนนะครับ ตัวนี้นะครับกับเจ้า ELEKTRA SHOOTER นะครับ All New ปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวดูความเด้ง ดูความเด้ง ถ้าเป็นคัน solid ปีเก่าๆทำไม่ได้แบบนี้นะครับ มันไม่เด้งแบบนี้นะครับ และดู blank ผมอยากให้ดู blank มากนะครับ ตัวนี้ present เลยนะครับ นี่เห็นปากกาไหม เล็กกว่าปากกาอีกครับ เนี่ยเล็กกว่าปากกานิดนึงอะครับ เด็ดมาก แล้ว blank เป็น full solid ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทั้งเส้นนะครับ ไกด์เป็น SIC ทรง K นะครับ เรียกว่าใส่ไกด์อย่างดีมาให้นะครับ blank เนี่ยจะเป็นสีออโรรานะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าสีไทเทนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบเลย พอมันโดนแสงนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสี มันโดนแสงมันก็จะเปลี่ยนสี สวยมาก เอางัดอีกสักทีหนึ่ง
ต้องจับแบบโหดๆอย่าไปจับอย่างนี้กับคันอื่นนะฮะ
นะ อืมอืม
เบะตั้งแต่นิ้วโป้ง
หลายคนบอกพี่คันราคาแค่นี้มันจะไปเหนียวอะไรอ่ะพี่ เอาสิ เอาสิครับนะ
แล้วข้อสำคัญคือ full solid แบบเกรดพรีเมียมนะฮะงอขนาดเมื่อกี้กลับมาคันยังตรงเหมือนเดิม
อ่า ใช่ อันนี้ weight ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปดขีดสองนะครับ weight เล็กนะครับนะสำหรับอ่ะบอกเลยแล้วกันสำหรับคนที่ชอบใช้ weight ศูนย์จุดแปด นะครับ แนะนำเหยื่อเริ่มต้น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อยนะครับนะแต่ว่าใครที่เป็นสายโหดนะครับ ใครที่เป็นสายโหดชอบแบบแข็งนิดนึงพี่ผมเน้นเอาตัวผมเน้นไวบางทีเข้าฝูงแล้วมันอัดอ่อนๆแล้วมันเมื่อยนะจัดตัวนี้เลยครับ
ยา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 
ไอไอที่มือสั่นไอที่มือสั่นนี่ไม่ได้อะไรนะ
เสียว
มัน power lift มันเยอะมากครับ ผมเก่งจนเจ็บแขนเลยอ้าวดูความเด้ง
นี่ไม่ได้สั่นเองนะเนี่ยสั่นเองเนี่ยสั่นแบบคันเบ็ดเขาสั่นนะ
นะ นี่ นี่ แล้วการออกแบบมานี่พอดีเลยพอดีเลยครับ
เล้าขนาดนี้
น้ำหนักเบา น้ำหนักเบามากนะครับ แต่ไม่ต้องมาถามนะครับ พี่ว่าน้ำหนักกี่กรัมไม่เคยชั่งนะครับ ความจริงคันเบ็ดตกปลาเราใช้ใช้
มันช่างไม่ได้
sense น่ะใช้ความรู้สึกนะครับ ความจริงมันไม่ต้องโอ้โหพี่น้ำหนักต้องเท่านู้นเท่านี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับอ้าว
แต่รับรองว่าถ้าเอาไปถือเราจะต้องบอกมันเบาจริงๆนะครับพี่ใช
โอ้โห
่
และรับรองถ้าโดนปลานะครับ สมมุติโดนกระมงไซส์สามไซส์สี่ก็เรียกว่าตึงมือนะครับ ได้มันน่ะเรียกว่าได้มันนะครับปลาจานก็ยังได้มันอยู่
นี่ แล้วข้อสำคัญคือสีเขาเป็น limited เห็นไหมฮะเนี่ยสีมันเปลี่ยนอีกแล้ว
อ่า
เท่หล่อสุด
อ้าวสักหน่อย
เอาอีกแล้วเหรอพี่ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จัดโปรนะครับจาก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จัดโปรเดือน สิบสอง นะครับ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ค่าส่ง อี เอ็ม เอส สองร้อย บาททั่วประเทศไทย
เอ้ย
โอ้โห
แต่อันนี้เป็นล็อตใหม่ปี
ก็
สองพันยี่สิบสามล่าสุดไปเลย
ใช่ ดู receipt โคตรโหด receipt สวยมากครับ receipt สวยมาก
เปิดตัวที่นี่ที่เดียวเลยนะคะพี่
ก็ จำนวนจำกัดครับ มันมีมาแค่อย่างละ สี่สิบ คัน ผมก็ถึงสิ้นเดือนสองอ่ะ ถ้ามันไม่หมดก็จะขายราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ผมมองแล้วมันไม่น่าเหลือหรอก สี่สิบ คันเองนะครับ แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะ ก็ใครมองหาคัน jig เทพๆนะครับ สักหนึ่งคัน แต่ว่าราคาไม่แรงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจัดให้เป็นโปรเดือน สิบสอง นะครับ โปรเดือนแห่งความรัก เพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะซื้อให้แฟนนะครับ อยากจะซื้อของขวัญให้แฟนสักชิ้นหนึ่งจะไปซื้อดอกไม้อย่างเงี้ย มันก็เอาไปเขาก็ทิ้งนะ ซื้อเค้กกินวันเดียวก็หมดไปแล้วนะครับ ตดทีเดียวก็หมดไปแล้ว แต่ถ้าซื้อคันเบ็ดเขาเอาไปใช้นะครับ พอเขาเอาไปใช้เนี่ยเขาคิดถึงเราแน่นอนนะครับ
กลับมาเล่นสวายบ่อได้อีก
ยังไง ไง ดูกลับมานี่เอามาตกปลาสวายได้นะครับ มันๆเลยแหละ
รอสุด
ก็ฝากเอาไว้นะครับ ฝากไว้หนึ่งคันนะครับ กับเจ้า ELEKTRA SHOOTER All New ปี สองพันยี่สิบสาม สวยเด็ดเผ็ดสุดในย่านนี้นะครับให้ดูความเด้งหนึ่งที นะ โอเค งั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ